หนึ่งปัญหาของผู้ที่ออกกำลังกายมักจะเผชิญเสมอ ไม่ว่าจะออกประจำหรือว่าเพิ่งออกมาใหม่นั่นก็คือการได้รับการบาดเจ็บขณะออกกำลังกาย ซึ่งไม่ใช่แค่ผู้ออกกำลังกายนะครับ บางทีการใช้ชีวิตประจำวันเราอาจจะวางผิดท่า หรือไปประสบอุบัติเหตุขึ้นมา เราก็เกิดอาการปวดเจ็บตามกล้ามเนื้อหรือกระดูกได้ ซึ่งถ้าหากทิ้งไว้นานๆนะฮะก็อาจจะเรื้อรัง แล้วก็ยากต่อการแก้ไขให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็กระทบต่อชีวิตประจำวันด้วย แต่ว่าถ้าเราได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขให้เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ วันนี้ครับ St. Louis Inside ก็เลยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านครับไปเยี่ยมชมศูนย์กายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาครับ ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาตอบคำถามของเราว่าเราจะฟื้นฟูร่างกายยังไงหากได้รับการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อและกระดูกโดยใช้กีฬาเป็นตัวนำในการแก้ไข ซึ่งศูนย์กายภาพบำบัดนี้นะฮะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยครับ ขณะนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์ Physical Therapy and Sport Medicine หรือศูนย์กายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬา เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ
ตรงนี้เป็น unit ที่เราก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะคะ ก็คือชื่อเขาคือกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬา ภาษาอังกฤษก็คือ Physical Therapy and Sport Medicine ค่ะ
แล้วปกติศูนย์นี้ทำหน้าที่อะไรบ้างฮะ
ตรงนี้เราก็จะเอาหลักการทางกายภาพบำบัดมาผสมผสานกับเรื่องของ Sport Medicine หรือเวชศาสตร์การกีฬา เอามาใช้ร่วมกันค่ะ ทางกายภาพบำบัดเขาก็จะเรียกว่า
เอ๊ะ
therapeutic exercise การออกกำลังกายเพื่อการรักษาหรือออกกำลังกายเพื่อการบำบัด อย่างนี้ค่ะ
แล้วมันแตกต่างกับกายภาพบำบัดยังไงครับ เพราะว่ามันมีกายภาพบำบัดแล้วก็มี กายภาพการกีฬาเวชศาสตร์คือ
ของเซนต์หลุยส์ก็จะมี 2 ที่นะคะ 12A เขาก็จะเป็นกายภาพบำบัดซึ่งจะดูแลคนไข้ที่ เขาเรียกว่าเจ็บป่วยฉุกเฉิน urgent อย่างเช่นมีปวดมากๆ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ปวดจนทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปที่ 12A หลังจากทำตรงนั้นเรียบร้อยแล้วคนไข้เริ่มดีขึ้นฟื้นตัวดีขึ้นหมอเขาจะส่งมาให้ที่นี่ ของเราก็จะรับช่วงต่อมาเพื่อจะมาฟื้นฟูกระตุ้นกล้ามเนื้อให้กลับมาทำงานหรือเราจะมาดึงศักยภาพคนไข้ออกมาให้ได้เยอะที่สุดเพื่อกลับไปสู่สังคมในชีวิตประจำวันของเขาโดยใช้การออกกำลังกายค่ะ
อืม
เราจะไม่มีเครื่องมือทางไฟฟ้าเราจะมีแต่อุปกรณ์ออกกำลังกายเหมือนที่เราเห็นในห้องนี้เลย
ก็คือสรุปแล้วมันก็เป็น ถ้าพูดง่ายๆก็อาจจะเป็น ไม่รู้เข้าใจถูกป่ะฮะกายภาพสาขาหนึ่ง ที่ใช้กีฬา
เออ ใช่ใช่มันก็เหมือนเป็นความเฉพาะทางทางกายภาพบำบัดเหมือนกัน
ที่เฉพาะทางลงไปอีก
เฉพาะทางลงไปเพราะอย่างตอนเนี้ยพวก สโมสรอย่างฟุตบอลเราก็จะเคยได้ยินว่ามีนักกายภาพบำบัดประจำทีมฟุตบอล เทควันโดเขาก็จะมีนักกายภาพบำบัดประจำอย่างเงี้ยค่ะ ของเราก็จะคือ เน้นเรื่องออกกำลังกายเฉพาะโรคเฉพาะ อาการตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ sports medicine หรือกายภาพเวชศาสตร์การกีฬามันมีรายละเอียด
ค่ะ
อะไรบ้างครับ
ก็จริงๆอ่ะทางของพี่เนี่ยเป็นกายภาพบำบัด ส่วนเวชศาสตร์การกีฬาเนี่ยคือคุณหมอสรัญพงศ์ ท่านเป็นแพทย์กระดูกและกล้ามเนื้อแต่ท่านไปเรียนด้านเวชศาสตร์การกีฬาคือเฉพาะสาขานี้มาโดยตรง
เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมไปฟังจากคุณหมอดีกว่าครับ
ใช่
จริงๆศัพท์นี้นะผมคิดว่าทุกคนคงจะได้ยินมาค่อนข้างบ่อยนะครับ เราคงคิดว่ามันเป็นภาวะเป็นวิชาที่พูดถึงเรื่องของเฉพาะ ที่เป็นนักกีฬาอาชีพ แต่ว่าความเป็นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัว sport medicine เองก็ตามเนี่ยเป็นวิชาทาง orthopedic นะครับซึ่งเกี่ยวข้องเรื่องของการป้องกันนะการวินิจฉัยการดูแลรักษาอาการบาดเจ็บของการเล่นกีฬา ซึ่ง เรารวมทั้งคนปกติคนธรรมดาแล้วก็นักกีฬาทั่วๆไปครับในสมัยก่อนเวลาคนฟังก็จะคิดเอ๊ะเฉพาะนักกีฬาอาชีพเท่านั้นใช่ไหมจริงๆปัจจุบันอย่างที่ทราบว่าไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ๆเองเนี่ยเราเล่นกีฬามากขึ้นนะฮะ แล้วก็หลากหลายมากเล่นฟิตเนสตีแบดตีกอล์ฟซึ่งกับตัวเองเนี่ย มันก็จะนำมาซึ่งเรื่องของปัญหาละของสุขภาพจากการบาดเจ็บต่างๆทำให้วิชาพวกนี้เองเนี่ยมันก็เป็นการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ด้วยนะครับ ก็จะแก้ปัญหาของเขาได้นะครับก็หลักๆนะครับจริงๆเราดูแลเกือบทั้งหมดโดยเฉพาะ ก็คือส่วนนี้ก็คือเป็นนักกีฬานะครับซึ่งตามต่างๆก็ส่งกันมา อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นคนไข้กลุ่มค่อนข้างเยอะกว่าด้วยซ้ำคือคนทั่วๆไปคนทำงานออฟฟิศนะฮะหรือว่าคนที่เริ่มเล่นกีฬาหรือว่าเล่นกีฬาไปแล้วเกิดปัญหาสุขภาพและแก้ปัญหาไม่ได้นะครับหรืออยากเล่นกีฬาที่ดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับเราก็จะมี ทีมงานนะมีสถานที่เอาไว้รองรับค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่ทราบก็จะมีหลายๆที่มีห้องยิมนะฮะเอาไว้ train สร้างกล้ามเนื้อต่างๆ ฝึก balance นะฮะมีห้องนี้นะฮะห้องนี้ก็จะเป็นห้องเรื่องของเข้าคลาสต่างๆ มีโยคะ มีเรื่องของการเต้นต่างๆ พร้อม แล้วก็มีเรื่องของห้องที่เป็นห้อง treatment therapy ซึ่งเราจะมีเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆ ค่อนข้างครบครันในการแก้ปัญหาทั้งหมดนะครับ ก็ดูนะครับถ้าเกิดท่านไหนก็ตามนะที่ปัญหานะครับอาจจะเป็นเรื่องของอาการปวดเรื้อรังนะฮะตรงไหนก็ตามปวดข้อปวดหลังปวดไหล่นะครับแล้วรู้สึกว่า ไปรักษามาแล้วเนี่ยทานยาแล้วรู้สึกมันไม่ดีขึ้นนะครับแล้วหรือว่าเวลาดูแล้วมันเนิ่นนานเกินไปเนี่ย จริงๆมาติดต่อผมได้นะครับหรืออีกกลุ่มนึงก็คือว่าเล่นกีฬาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อย เรียกอะไรอ่ะมีปัญหานะฮะไม่สามารถที่จะ พัฒนาการให้มันดีขึ้นได้พวกนี้มาคุยกันได้นะครับก็ติดต่อผมได้ที่แผนกกระดูกและข้อนะครับที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ครับชั้น 1เจอกันครับ
กราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากคุณหมอสรันพงษ์ยมภัยด้วยนะครับโอเคครับพี่ตาครับทีนี้ผมอยากให้รบกวนพี่ตาช่วยพาดูรอบๆศูนย์หน่อยนะครับว่าศูนย์นี้มีหน้าตายังไงมีอุปกรณ์ที่จะใช้ยังไงบ้างฮะเริ่มจากตรงไหนดีครับพี่
โอเค
เนี่ย
เราจะสังเกตว่าในห้องเนี่ยเราจะติดกระจกไว้เต็มเลยเพราะอะไรพอจะทราบไหม
โอ้ใช่ เอาไว้ดูเวลาเราออกกำลังกายด้วยเวลาเราออกแบบว่าดูรูปร่างดู
ใช่ค่ะ เราก็จะเอาไว้ดูเนี่ยอันดับแรกเลยนะเราก็จะให้คนไข้ดู เห็นไหม
อ๋อ
ดูสิ ตัวเองสมดุลหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ผมว่าผมสมบูรณ์นะไม่ได้สมดุล
สมดุลเราไม่เอาสมบูรณ์อะไรเงี้ยเราก็จะให้คนไข้ดู จัด
อ๋อ
เห็นไหมคะข้างคนนี้ไหล่ซ้ายสูง ถูกไหม
เออไหล่ซ้ายผมสูงจริงด้วย
แล้วเวลายืนน่ะเห็นไหมคะปกติเนี่ย อันเนี้ย ดูน้องยืนขาจะแบะออก
อ๋อ
มันก็มีผลเหมือนกันถ้าเรายืนขาแบะมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อทำงานไม่สมดุล
อ๋อ
เราก็จะให้คนไข้ดูว่า นี่คือการทรงท่าในภาวะปกติของเขา
ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยเนี่ย
ปกติของคนไข้แต่มันจะไม่ใช่ปกติทางตำราแพทย์
อ
ที่เราเรียนืถูกไหมคะ
ม
ทีนี้มันร่างกายก็จะมีความสมดุล อันเนี้ยถ้ายืนมองดูด้านข้างแล้วเนี่ยเราจะพบว่าโตโต้เนี่ยไหล่ห่อคอยื่นเราก็จะต้องจัด
อ๋อ
posture ที่ถูกต้องให้คนไข้อย่างเงี้ย อันนี้คือข้อดีของกระจก
แล้วทีนี้
สนใจตัวไหนอีกไหมอยากรู้
เซอร์ไพรส์ดีกว่า
ให้เซอร์ไพรส์
<laughs> เซอร์ไพรส์ดีกว่าเพราะว่าผมเองก็ ไม่ค่อยได้เห็นอุปกรณ์ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาอุปกรณ์เท่าไหร่
อันนี้ เห็นตัว แขวนไหมคะโหนเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
อ๋อ เอออันนี้ ไม่ทราบจริงๆนะ
อันนี้เราจะไว้ให้คนไข้ฝึก คนไข้ไหล่เจ็บก็ฝึกได้คนไข้ที่เป็นกระดูกสันหลังคดก็ฝึกได้
อ๋อ ไหล่เจ็บกระดูกสันหลังคดโอ้โห
อันนี้ก็จะยืด
เป็น
เห็นไหมคะ แล้วเราก็ต้องบอกคนไข้ว่าคุณต้องเกร็งตัวทรงท่า ใช้กล้ามเนื้อมัดไหนมัดไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเขา
อืม
ฝึกกล้ามเนื้อลำตัวแขนให้ทำงานร่วมกันอ่ะโตโต้ลองดูสิคะ
โอ้ เดี๋ยวนะยังไงนะครับพี่
เอาเท้ายันก่อน
เท้ายันท่านี้นะ
แล้วก็ปล่อยตัวลง ยืดแขน ทำตัวให้ตรงหน่อย ตรงก่อน
ตรงตรงโอเคโอเคครับตรง
ทำตัวให้ตรงแอนก้นนิดนึงเก็บพุง
โอเค
แล้วก็ปล่อยตัวลงมา ยืดดีไหม
โอ้โหตึงเปี้ย
สุดยอด สุดยอด อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเหงื่อออก
สนุกไหม
แต่ก็สนุกดีนะฮะแบบว่าไม่เคยทำเหมือนกันเลยแต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันเวลาตอนเมื่อกี้โหนลงไปนี่คือแบบ ทั้งหลังเลยอะ
ใช้ปีกหลัง
โอ้โห
ตรงนี้มันจะขึ้นออกมา ถ้าเราถอดเสื้อนะ ตรงนี้จะสวยมากเลย เอาไว้ทำอะไร เล่นต่อสู้กัน อ่ะ อันนี้นะ
อันนี้
เคยเป็นรองช้ำไหม
เคย
รองช้ำเจ็บที่ไหนคะ
เจ็บที่ฝ่าเท้านะ
ฝ่าเท้า แต่จริงๆแล้วอ่ะ ต้นเหตุของมันอยู่ที่น่อง
อ้าว
เพ
มันเจ็บเท้าทำไมมันไปขึ้นไปน่องอะฮะ
ราะว่าอ่ะเรามาดูรูปดีกว่า เราจะได้เห็นชัด ถ้ารองช้ำมันจะเจ็บใต้นี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ดูนะ นี่คือกล้ามเนื้อน่อง นี่น่องเรามี2ปรี
อ่าฮะ
แล้วตรงเนี้ยรวมกันเป็นเอ็นขาวๆลงมาตรงนี้เรียกว่าเอ็นร้อยหวาย แล้วมันจะมาเกาะอยู่ใต้นี้
อ๋อ
แต่ตัวจริงๆคือกล้ามเนื้ออยู่บนนี้ แล้วกล้ามเนื้อน่องเนี่ยมันเกาะเลยมาที่เหนือเข่า
อ๋อ
มันไม่ได้เกาะใต้เข่า
อ้าว
มันเกาะข้างบน
เกาะอยู่ข้างบนอีกทีนึง
และนี่คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง มันก็จะเกาะลงมาถึงใต้นี้
โอ้โห
กล้ามเนื้อมันจะทำงานเกาะกันแบบนี้ เหมือนเราจับอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือน่อง อันนี้คือต้นขาด้านหลัง อันนี้คือน่อง มันจะเกาะกันอยู่อย่างนี้
เกาะอยู่อย่างนี้
ใช่ เนี่ย
แล้ว อ๋อเราเลยไม่รู้สึกเจ็บตรงนี้
คนไข้ เพราะว่าเราลงน้ำหนักที่นี่แต่จุดเกาะของเอ็นตัวนี้มันอยู่ใต้นี้
เราลงน้ำหนักอยู่ที่นี่ จุด
แล้วมันก็มาเกาะกับพังผืดใต้ฝ่าเท้า
อ๋อ
เราก็เลยจะเจ็บอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็เลยคิดค้นอันนี้ขึ้นมา โดยการที่ กดลงไป ใช้ body weight ตัวเองกดลงไป
โอ้ย
มันไหม มันไหม
เจ็บเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยฮะ
เนี่ยเราจะเอาตัวเนี้ยนวดกล้ามเนื้อน่อง
อืม
ที่มันตึง ให้มันอ่อนตัวแล้วพร้อมกับยืดใต้นี้ไปด้วย
โอ้โห อืม
ค่ะแล้วเราก็ไล่ลงมา
โหนี่เดินเยอะไม่รู้ตัวเนี่ยแข็งปักเลยอะ
เนี่ย กล้ามเนื้อน่องแข็ง มันเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากเพราะว่า มันต้อง hold body เราให้ตั้งขึ้น
รับน้ำหนักแล้วก็ทำให้เรายืนขึ้นด้วย
ใช่ อันนี้เวลาคนไข้มาเราก็เอาของเราใช้เสร็จเราก็บอกคนไข้ว่า ท่อน้ำบ้านเรานี่แหละค่ะ นิ้วครึ่ง30 เซน
ใช้ได้เหมือนกัน
คนไข้เขาก็ไปร้านโชห่วย แล้วเขาก็ไปซื้อเขาก็บอกว่าผมไปซื้อมาแล้วล่ะอันละ35 บาท
ถูกกว่าอุปกรณ์ห้างอีก
แบบเนี้ย ใช่แล้วเราก็ บอกเขาว่าถ้าคุณทำงานระหว่างวันเนี่ยคุณเดินเยอะคุณก็ต้องนวดเขาบ่อยหน่อย
อืม
ข้างที่นวดกับข้างไม่นวดต่างกันไหม
ต่าง
ฟีลลิ่งมันต่างกันเนาะ
ต่างต่างมากเลยหรือข้างนี้รู้สึกจะ
นี่แหละ
เบาๆหลวมๆ
ไป ห้องนี้เลยค่ะ
โอ้โห
เห็นไหม
ห้องใหญ่มาก
นี่ค่ะ
นี่คือพื้นที่
พื้นที่ใช่ที่เหมาะกับการเต้นกระโดดเพราะว่ามันมีโฟมอยู่ข้างในด้วยซึ่งเราเดินแล้วเราไม่รู้สึกหรอกแต่ถ้าเรามาอยู่แข็งๆมันจะต่างกัน กับตรงเนี้ย
เออต่างกันจริงๆด้วย
มันจะไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
อันนี้รู้กระแทกเวลากระโดด
แรงกระแทกมันจะเยอะ
มันจะเยอะมากแต่อันนี้รู้สึกแบบ
ค่ะ อันเนี้ย
ซอฟต์ๆไปเลย
เนี่ยค่ะลานเต้นของเรา
โอ้โห
จริงๆก็จะมีเครื่องเสียงกระหึ่มเหมือนกัน
เดี๋ยวผมมีนิดนึงพี่สอนบัลเล่ต์ด้วยเหรอฮะ
ไม่ได้สอนบัลเล่
แล้วมันใช้ทำอะไรพี่
เขาเอาไว้ยืดขายืดแล้วยืดตัว
ไอ้นี่เนี่ยนะ
ยืดขา
เอาผมเห็นในทีวีมันสอนบัลเล่ต์ โอ้โห
อย่างเงี้ยเขาก็จะยืดใช่ไหมก็ก้มลงไป
เอาล่ะธรรมดาละ ธรรมดาละ
แล้วก็ สลับข้าง
คุณผู้ชมครับ
ให้ ให้อยู่อย่างนี้ก่อนแล้วก็เอาขึ้นก็ได้อะ <laughs> ให้เกาะ
ถ้าเทปนี้จะไม่ได้หมูกรอบนะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โห
อะไรขาดคะ
มันตึงมันตึงตึงมาก
ไหนลองยกสิ
โอ้โห
พอเสร็จปุ๊บขานี้งอเลยเนาะ
ใช่ มันตึงพี่
ยืดตัว
อ๋อ
อึด โอ้โห
โอ้โห
ตึงมาก
ตึงสุด ไม่ได้พี่
เห็นไหม
อย่าเลย สงสารผมเถอะ
อันนี้ต้องมาแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าเอางี้พี่ตาชวนมาแล้วถ้าจะมาใช้บริการที่นี่
ค่ะ
walk in มาได้เลยหรือเปล่าหรือต้องทำกระบวนการไหนครับ
ก็ต้องผ่านแพทย์ก่อนค่ะ ก็ต้องให้ไปผ่านทางศูนย์กระดูกและกล้ามเนื้อมา
ซึ่งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ซึ่งก็ ใช่ค่ะ
อาคาร ศรีสวัสดิ์นะฮะ ก็ไป
พอแพทย์เขาตรวจประเมินอะไรปุ๊บเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บเนี่ย ดูแล้วเหมาะสมที่จะส่งมาที่นี่ เขาก็จะเขียนใบแล้วส่งมาก็จะมาทำนัดกับพี่ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นบุคคลภายนอกมีอาการ
ใช่
ปวดตึงบ่าไหล่เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือมีอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก็ไปพบแพทย์ที่
ใช่ เรา เป็นโรงพยาบาลให้การรักษาเราไม่ได้เป็นฟิตเนสทั่วไป
<laughs> ไม่ใช่ฟิตเนสเซ็นเตอร์นะฮะ
เราไม่มี member
ใช่ก็คือต้องไปหาคุณหมอที่ศูนย์
ค่ะ พบแพทย์ใช่ค่ะ
กระดูกและกล้ามเนื้อก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งต่อมาที่นี่แล้วปกติระยะเวลาในการรักษานานไหมฮะ
ศูนย์กระดูกและกล้ามเนื้อ ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่เคสความยากง่ายของเคสถ้าเป็นเคสที่เป็นนานมากเรื้อรัง ก็ 7-8 ครั้งที่เรามาเจอกัน
อืม
7-8 ครั้งก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนเพราะว่าเรานัดไม่ได้บ่อยอาทิตย์ละหน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นน้อยๆครั้งสองครั้งก็จบ ค่ะ
แล้วแต่อาการเลยนะฮะ
ใช่แล้วแต่อาการของโรค
ครับผมแล้วปกติศูนย์นี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เราจะเปิด วันจันทร์ถึงเสาร์นะคะโดยวันจันทร์ ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็น 6 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม
อืม
แต่ว่าถ้ารักษาตรงนี้จะจบแค่รับเคสแค่เที่ยงค่ะ
อืมแล้วเที่ยง
เพราะว่าเราก็จะมีเคสตั้งแต่ 7 โมง 8 โมงมาเรื่อยๆ
แล้วแต่เคสนะ
ต้องมีคิวล็อกนัดนะคะ
เป็นคิวล็อกนัดด้วย
วันเสาร์ก็จะมีนักกายภาพมาดูแลก็คือต้องนัดหมดเลย <laughs> ต้องเป็นคิวนัดหมดเลย
อืม เป็นคิวนะก็คือสรุปแล้วว่าอยากจะมาบริการก็ไปพบแพทย์แล้วเดี๋ยวคุณหมอจะ
ใช่ ค่ะ เราก็จะปิดวันอาทิตย์กับนักขัตฤกษ์อย่างเงี้ย
ให้ โอเคครับก็เอาเป็นว่าเราก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะฮะสำหรับศูนย์ กายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาก็ขอบคุณพี่ตามากนะครับที่สละเวลามา พาชมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมครับ การออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญของเรานะฮะเพราะว่าร่างกายของเรานะครับหลังจากใช้งานทำงานหนักมามากๆแล้วบางครั้งการฟื้นฟูร่างกายอาจจะไม่ใช่แค่การพักผ่อนนอนหลับหรือการกินอาหารมีประโยชน์ยังต้องมีการออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อกระดูกหรือส่วนต่างๆของร่างกายด้วยก็อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าออกกำลังกายหักโหมมากนะฮะอาจจะได้รับบาดเจ็บได้แต่ถ้าได้รับบาดเจ็บยังไงไม่ต้องห่วงครับ โรงพยาบาลของเรามีศูนย์ดูแลทั้งศูนย์กระดูกและไขข้อและศูนย์กายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬา สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับผ่านช่องทางต่างๆซึ่งขึ้นข้างล่างนี้แล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ